สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนล นะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ หลังจากที่เราเลิกงานเสร็จนะคะ มื้อนี้เลิกงานเร็วกว่าปกติ เพราะว่ามันเป็นงานเลี้ยงบริษัท เสร็จประมาณ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มกว่าๆ พี่น้องคะ มื้อนี้ก็เลยพาลูกๆมาซ้อม เรามาซ้อมเพื่อที่จะทำเซอร์ไพรส์ FC ในวันที่
มิทติ้ง
มิทติ้งนะคะ เขามีโชว์แบบเซอร์ไพรส์ให้ FC เบิง เราจะพาไปดูบรรยากาศลูกๆว่าคนที่เหนื่อยแล้วก็นอนรอซ้อมนู่นนี่นั่นนะคะ คือแบบทุกคนคือแบบขยันมาก อยากให้ไปดูบรรยากาศ แต่จะขออุบปิดเสียงไว้ก่อนเด้อ เพราะว่าเราจะปิดเสียงไว้นะคะ จะให้ต้องตุ้มหมีใส่เสียงพากย์เอาเด้อพี่น้อง แต่ว่าสิพาไปเบิ่งบรรยากาศว่าทุกคนทุ่มเทขนาดไหน เพื่อได้โชว์ให้กับ FC ได้ดูความสวย ความอลังการ ความเป๊ะ ความปังนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เปิดประตูสู่ดินแดนมหัศจรรย์ นำทัพโดยนางเงือกสาวตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะเกลือยกลายนะคะ เข้าไปนะคะ ร่วมโชว์ในวันนี้ เราลุ้นกันเลยว่าโชว์ในวันนี้คืออะไร นี่นะคะเนี่ยหมุนไปหนึ่งกรุ๊ป นี่ก็คือคุณนายแม่นะคะ คุณนายนิลุยนะคะ วันนี้นะคะ ก็พาลูกๆนะคะ หลังจากที่เลิกงานมาแล้วนะคะ ก็มาซ้อมนะคะ แต่ละคนก็คือโอ้โห เต็มที่มากแม่นะคะ แม่บอกอะไรจัดให้ทุกอย่างนะจ๊ะ ก็จะมีนอนแน่พี่น้อง แนวกินเกลือกิ่งอยู่นี่นะคะ นี่นอกแล้วหนึ่งแม่แอน น้องการโนะหมุนฟื้บไปหนึ่ง Oh my god คุณนายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูซ้อมกันนะจ๊ะ แม่ยังอยู่ตรงนี้นะ โอเคค่ะ let's go ทุกคน นี่ก็สิซ้อมพี่น้อง เซตผู้หญิงก่อนนะ แม่นเฮ็ดหยังน้อ I say ว่าซั่น แม่นเฮ็ดหยังน้อ ออกกำลังกายตีผีกพับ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  มีข่าวดีมาบอก รีบๆซื้อบัตรซื้อตั๋วรอชมได้เลยนะคะ วันมิทติ้งนะคะ เราซ้อมโชว์พิเศษนะคะ บอกเลยว่าทุกคนต้องสนุกเฮฮาปาร์ตี้แน่นอนนะคะ ฮอลล์ใหญ่จัดหนักจัดเต็ม มีบุฟเฟ่อาหารพร้อมครบให้ทุกคนนะคะ บอกเลยว่าจึ้งมากแม่ น้องๆก็คือทุ่มเทในการซ้อมมากนะคะ อันนี้ก็คือรอซ้อมนะ เซตรอซ้อมก็จะนอนเอียกๆอักหลักอยู่นี่นะจ๊ะพี่น้อง นี่ อ๋อ แม่แอน นะจ๊ะหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มว้ายเห็นชีเปลือยไหมคะนอนอยู่ตรงนั้น นี่นี่ คุณนายเขาก็บ่ยอมแพ้ด้วยทุกคนก็คือแบบนี่ ตีลังกาไปหนึ่งแมตช์น้องเอ็มโต บอกเลยว่าใครที่มานะคะ รอให้รางวัลได้เลยบอกเลยว่าต้องอดใจไม่ไหวแน่เลยเพราะทุกคนนะคะ ตั้งใจซ้อมโชว์มากๆนะคะ บอกเลยว่าบ่ได้มีเพลงเดียว หลายเพลงแฮงนะคะ นี่ แบบจึ้งพนสีไปเบิ่งทางพุ่นว่าสั่นนี่นะคะหนึ่งแมตช์บอกเลยว่าทุกคนทุ่มเทในการซ้อมมาก แล้วก็เดินแบบสับๆยั่วๆแม่จ๋าบอกเลยว่าจึ้งมาก ใครที่ยังไม่ได้สัมผัสแบบใกล้ชิดต้องมานะคะ วัน meeting นะคะ บอกเลยว่าจึ้งมาก meeting ครั้งที่ 3 นะคะ ใครที่ไม่ได้มาก็รอชมผ่านออนไลน์นะคะ ศิลปินมากมายค่ะ น้องซีแกรมครูชินจัง น้องเพลงนะคะ น้องโตเกียวก็มาด้วย น้องนาริตะก็มานะจ๊ะ บอกเลยว่าจึ้งมาก เอ้าชะนี่มาแต่ไสอีก มันบ่แม่นโจเด้อพุ่นน่ะ โอ้ย เอาผู้ใดสิไปทางใดอ่ะหมุนหมุนเอาหมุนหมุน เงือดไหลพี่น้อง เฮฮาปาร์ตี้ไปนะคะ วันนี้นะคะ เราก็เพิ่งซ้อมวันแรกนะคะ ก็สิเล่นไปหนึ่งแมตช์หนึ่งกลุ่มนี่แหละพี่น้อง ทีมงานแสงทองนะคะ ให้ทำอะไรก็ทำนะนี่พุ่นนะ Hi say hi คุณนายแม่นะคะ นี่ บอกเลยว่าทุกคนตั้งใจมากนะคะ อยากให้มาดูโชว์ใครที่อยู่ใกล้เรานะคะ บอกเลยว่าสุบรรณฮอนะคะ บัตรหน้างานยังมีอยู่ แต่ว่าถ้าสมมติว่าหมดแล้วหมดเลยนะทุกคน แล้วก็ได้เสื้อ meeting ด้วยแบบจึ้งมาก แบบพิเศษใครไม่มาไม่ได้นะคะ บอกเลย ต้องมาแล้วทุกคนจะจึ้งในผลงานแล้วก็สนุกสนานนะคะ บอกเลยว่ามีกิจกรรมมากมายให้ทุกคนนะคะ ได้ร่วมเล่นสนุกด้วยกันด้วยจ้า บอกเลยว่าแบบใกล้ชิด
เอาไป
ใส่เกผมยาวน้องพีพีค่ะ นี่นี่นี่
ก็สิเฮ็ดเป็นของบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้
<laughs> อยู่นี่ไม่เคยทำต้องได้ทำนะคะ นี่พี่กาลเกตนะคะ พี่ลูกเกดนะคะ นี่ เส้นนี้เกผมยาวนะคะ ผู้หญิงผมยาวผู้หญิงแท้
การยางออกไอ้ก่อนนะ การก่อนยางออกก่อนกูหลังยางมาแล้วพี่บอกกับของยางจะฟังหุ่นมาอยู่รายการเกมยางจะฟังหุ่น
แม่นหยังอีก
นอนข้างในกับพี่คอปเตอร์ก็ได้นะกับป้าเยา
ล่าสุดลูกชายโทรนำแล้วพี่น้องขอหาแม่แล้วขอหาแม่อีกเมื่อไหร่แม่จะมา เมื่อไหร่แม่จะมาเพิ่นถานอนนำแม่เพิ่นพี่น้องนะคะ น้องซีแกรมนะคะ มาถึงแล้วนะคะ คุณนายแม่ก็เลยให้นอนกับป้าเยากับน้องคอปเตอร์นะคะ ทุกคนก็ซ้อมต่อไปจ้ะบอกเลยว่าหลังจากที่เราไปงานนะคะ วันนี้เราไปงานตั้งแต่ตอนช่วงบ่ายๆนะคะ จนถึง3-4 ทุ่มแล้วเลิก4 ทุ่มเก็บของขึ้นรถประมาณนั้น ก็เดินทางมาที่ฮอต่อนะคะ ก็ทุกคนก็เหน็ดเหนื่อยนะ แต่ว่าก็อยากให้โชว์มันออกมาดีนะคะ เรามีเวลาซ้อมน้อยนะคะ เราซ้อมแค่วันนี้เพราะว่าเราก็จะไปงานกันต่อนะคะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน meeting แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วบอกเลยว่า อย่าพลาดบอกเลยว่าจึ้ง ใช้คำว่าจึ้งเปลืองมากอะทุกคน เพราะว่าทุกคนก็คือตั้งใจมาก อันนี้ก็จะเป็นโชว์สี่สาวแสนสวยนะจ๊ะ นี่ นี่เกยไกลมีทั้งคนใหม่คนเก่าแดนเซอร์มาเสริมทัพนะคะ ทุกคนมาเป็นครอบครัวแสงทองฟินแลนด์งานนี้ก็ละลายพฤติกรรมนะคะ มาทำโชว์ร่วมกันนะคะ แต่ละคนไม่เคยทำโชว์แบบนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ได้มาทำโชว์ด้วยกันก็มารอดูว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ ฝึกสอนโดยครูคอปเตอร์ควบคุมการผลิตคุณนายนิลุยชาแนลนะคะ เพราะว่าคุณนายก็คือมานอนคุมนางคุมลูกๆให้ซ้อมนะพี่น้อง เวลาซ้อมน้อยดีกว่าไม่มีเวลาซ้อมนะคะ แล้วก็จัดแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ให้กับ FC นะ บอกเลยว่าจึ้งมากอย่าพลาดนะแม่นะ อ่ะ เดินไป ชึบชึบชึบมีถอดผ้ามาโบกหนึ่งแมตช์อ่ะ นี่คือน้องพีพีนะคะ นี่นี่นี่ อันนี้แค่วันซ้อมนะทุกคนนะ รอดูวันจริงเลยว่าแต่ละคนก็คือน่าจะเตรียมชุดมาจัดการกันเลยแหละ คิดว่านะคะ เอาแม่นยังเฮ็ดยังกันทางหลังมึงนี่ล่ะหอยตดปอดเต็ดเปียดอยู่อันนี้น้องบอสซัมนะคะ เพลงเราไม่ได้เปิดให้ดูนะว่าจะเป็นเพลงอะไรอยากให้ทุกคนได้ลุ้นนะคะ เข้ามาร่วมชมร่วมดูในกลุ่มได้เลยบอกว่าจึ้งก็คือจึ้ง ทุกคนก็คือเต็มที่มากๆนะคะ ใครที่ไม่ได้ดูก็พลาด อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วซื้อตั๋วผ่านซื้อตั๋วในตะไลนะคะ บัตร100 บาทเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อบ่แพงเด้อพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจนะคะ ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ค่ะผู้ใดซื้อบัตรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แบบเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ นี่นี่แพรรี่ชึบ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 จะเป็นเล่นกล่องอย่างนอนี่นี่พอจะเดาออกไหมคะเป็นเพลงอะไรเพราะทุกคนก็คือตั้งใจมากอ่ะหมุนไปอ่ะใครคนต่อมาใครจ๊ะนี่ น้องแมทธิวนะคะ คนนี้น้องแมทธิวเพิ่นเคยอยู่วงนี้มาก่อนพี่น้องแล้วเพิ่นก็กลับมาเฮ็ดนี่นี่ส่งจุ๊บไปหนึ่งแมตช์อ่ะหมุนหมุนหมุนเก่งแต่กล้องก็คือหมุนเก่งนะคะ นี่ จึ้งแบบเฉิดฉายไปหนึ่งแมตช์มึงจะเห็นบอลุงซี่เปื่อยอยู่ข้างหลังบอโอ้ my god ค่ะ มาดูทุกคนเต้นแบบเพลินๆกันจ้าแม่นหยังอีก สอนบ่พ่อพี่น้องขึ้นโชว์น้ำเขาอีกสิใส่สุดใดละเพื่อน มารอดูกันว่าครูคอปเตอร์จะระเบิดชุดใครงานนี้ นี่นะคะในการหนีนะคะ ทั้งสอนทั้งเต้นเองเอาสู้เขาอ้วนนี่หมุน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 เก่งแต่กล้องก็คือหมุนเก่งคลิปนี้ตาลายก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าก็คือแบบ อยากให้ทุกคนได้ดูนะคะ น้องๆก็คือฝึกซ้อมแบบตั้งใจกันมากๆนะคะ หลังจากที่เราเลิกงานมานะคะ เอาพีทบอกอะไรลบขึ้นไปไหมล่ะพี่น้องมือแรก ก็จะยังไม่เป็นสัดเป็นส่วนสักเท่าไหร่ แต่ว่าเราบล็อกพอให้รู้ว่าใครอยู่ตรงไหนและใครแสดงกับใครโชว์อะไรนะคะ ใครอยากดูก็อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาชมให้กำลังใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์กันได้นะจ๊ะ อย่าพลาดกันเลยทีเดียว บอกเลยว่า จึ้ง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 นะคะทุกคน งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ ถ้าขาด2บอสนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่แบบว่าจัดกิจกรรมนะคะ ใกล้ชิดแฟนคลับนะคะ มีตติ้งกลางใจกรุงเมืองกรุงเทพพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลนะคะ เราแสดงอยู่ที่ฮอสุบรรณนะคะ สุบรรณฮอเด้อพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจ ถ้าบัตรหน้างานยังเหลือก็สามารถซื้อได้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าตอนนี้บัตรเบิดหรือยัง แต่ว่าสามารถสอบถามซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ที่ซื้อตั๋วในตะอะไรทุกรอบที่นี่นะคะ เพราะว่า บัตรเรามีจำนวนจำกัด เพราะว่าเมืองหมอลำอยู่ในฮอพี่น้อง ม้วนๆจึงๆน้ำกันนะคะ ทุกคนค่ะนี่ ทุกคนก็คือตั้งใจซ้อมมาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
ปุ๊บอ่ะคนที่สองก็ที่ตบมือพอตบมือเนี่ยปุ๊บคนที่สามมันจะเป็นทานี่ โอเค มากันแรกเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ซ้อมเสร็จแล้วนะคะ พี่ๆแม่ๆค่ะ ใครที่แบบ มา meeting บอกเลยว่ารอดูเซอร์ไพรส์ได้เลยนะคะ เพราะว่าแสงทองฟินแลนด์จะหนาจะเต็มนะคะ เพราะว่าคุณนายเขาก็คือแบบจัดโชว์พิเศษให้กับ FC นะคะ ใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกำลังใจให้ทีมแดนเซอร์แล้วก็ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะคะ
แล้วเจอกันวัน meeting จ้า